สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy ค่ะ Bellys เพื่อนสุขภาพ รายการที่มีสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันโดยบอสรุ่งเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องอาหารที่ย่างเข้าสู่วัยทองของเราค่ะโดยจะพูดถึง 6 สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับอาหารเมื่อเข้าสู่วัยทองค่ะเพื่อนๆนะคะจริงๆแล้ววัยของเราเนี่ยค่ะเป็นวัยที่ต้องบอกว่าเป็นวัยที่เราเริ่มเปลี่ยนนะคะแล้วก็เราก็จะเดินทางเข้าไปสู่วัยผู้สูงอายุแล้วดังนั้นนะคะในเรื่องอาหารการกินจึงจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องปรับตัวนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อย่างเข้าสู่วัยนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรนะคะกับอาหารที่เรารับประทานแล้วเราควรจะเลือกรับประทานอย่างไรนะคะในวันนี้เรามารู้ 6 สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับอาหารเมื่อย่างเข้าสู่วัยทองกันค่ะสิ่งแรกก็คือเราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เพราะว่าการรับประทานให้อาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับสารอาหารที่เพียงพอแก่ความต้องการของร่างกายนะคะแล้วก็เราจะได้รับอาหารที่หลากหลายนะคะซึ่งร่างกายต้องการใช้ถึงแม้ว่าบางสิ่งเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องการน้อยอย่างเช่นวิตามินหรือเกลือแร่เนี่ยก็ตามนะคะแต่เราก็ต้องควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะนะคะแล้วสิ่งที่2สิ่งต่อไปก็คือสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเกินนะคะเราก็ควรปรับรูปแบบในการรับประทานอาหารค่ะดังนั้นนะคะเราอาจจะต้องปรับลดความถี่ในการบริโภคอาหารลงหรือว่าเราต้องงดน้ำมันจากสัตว์อย่างเช่นนะคะ น้ำมันหมูนะคะหรือการประกอบอาหารเนี่ยก็ควรเลือกน้ำมันที่มาจากน้ำมันพืชนะคะแล้วก็ควรที่จะมีโมเลกุลเล็กๆนะคะอย่างเช่นน้ำมันที่จะใช้ผัดใช้ทอดนะคะก็อาจจะเป็นน้ำมันที่ผลิตจากน้ำมันรำข้าวอย่างนี้เป็นต้นน้ำมันคาโนล่านะคะน้ำมันจากเมล็ดงาอันนี้เป็นน้ำมันที่เหมาะแก่การเอามาผัดนะคะซึ่งมันมีโมเลกุลเล็กดังนั้นเนี่ยเขาก็จะทำให้ LDL นี้ไม่เพิ่มขึ้นนะคะหรือกะทินะคะอาหารที่ มีกะทิเป็นส่วนประกอบเนี่ยคนที่น้ำหนักตัวมากเกินเนี่ยก็ควรที่จะงดนะคะแล้วนอกจากนี้คนที่น้ำหนักตัวมากเกินไปเนี่ยก็ควรจะลดการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงๆนะคะอย่างเช่นอาหารทะเลปลาหมึกมันกุ้งไข่แดงอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ควรที่จะลดอาหารประเภทนี้ลงอาจจะนานๆนะคะอาจจะให้รางวัลตัวเองทานทีนึงนะคะแล้วก็ ควรที่จะกินปลาทะเลนะคะที่เนื้อขาวนะมากขึ้นนะคะก็อันนี้ก็สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเกินควรจะปรับรูปแบบในการรับประทานอาหารนะคะเมื่อย่างเข้าสู่วัยทองค่ะแล้วสิ่งที่3ที่เราควรรู้ก็คือ เราควรกินอาหารที่มีโปรตีนที่มีกรดอะมิโนนะคะอาร์จินีนเพื่อกระตุ้น growth hormone ให้หลั่งมากขึ้นอย่างเช่นอะไรนะคะอาหารที่ควรกินแล้วก็มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบก็อย่างเช่นตระกูลถั่วต่างๆนะคะถั่วเหลืองนะคะงาขาวงาดำนะคะกุ้งแห้งอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเหมาะกับวัยพวกเราค่ะเพื่อนๆคะนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งสิ่งที่4ค่ะก็คือเราควรที่จะกินผักผลไม้ให้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะผลไม้ที่รสไม่หวานนะคะแล้วก็ทานผักให้มากขึ้นค่ะเพราะว่าผักแล้วก็ผลไม้เนี่ยเขาจะมีสารต่างๆนะคะที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราสมดุลแล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมีไฟเบอร์ในการที่จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเราดีด้วยนะคะแล้วก็ควรที่จะทานข้าวที่เป็นข้าวที่ไม่ขัดสีอย่างข้าวกล้องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะว่าเขาจะมีกากใยสูงให้ทำให้เราเนี่ยมีระบบขับถ่ายระบบย่อยที่ดีขึ้นค่ะนะคะและอีกสิ่งหนึ่งค่ะสิ่งที่5นะคะก็ควรที่จะรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าโดยปกติในวัยทองอย่างเราเนี่ยเราจะสูญเสียเนื้อกระดูกของเราเนี่ยประมาณ 3-5% ต่อปีค่ะแล้วเราเมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นนะคะมันก็จะสูญเสียมวลกระดูกมากขึ้นมากขึ้นค่ะดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องกินอาหารที่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบเพิ่มมากขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะก็อย่างเช่นปลาเล็กปลาน้อยกุ้งแห้งต่างๆนะคะหรือ ผักผลไม้ผักใบเขียวอย่างนี้เป็นต้นนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะรู้เกี่ยวกับอาหารเมื่อเราย่างเข้าสู่วัยทองก็คือควรที่จะกินอาหารที่มาจากพืชเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วก็งดอาหารลดอาหารที่มาจากสัตว์เนี่ยให้น้อยลงเพราะโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะอาหารจำพวกพืชที่เราควรกินมากขึ้นก็อย่างเช่นถั่วค่ะถั่วต่างๆถั่วเหลืองถั่วดำงาฟักทองกะหล่ำปลีบรอกโคลีแครอทเหล่านี้ค่ะก็จะมีประโยชน์กับร่างกายของเราดังนั้นเมื่อเราย่างเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ยนะคะ จริงๆมันเป็นเรื่องปกติค่ะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับวัยของเราแล้วก็เราจะได้มีชีวิตอยู่ด้วยความสุขความสงบค่ะ นะคะเพื่อนๆวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้รายการ Bellys Healthy เบลลีสเพื่อนสุขภาพนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ